ตอกย้ำองค์กรต้นแบบด้านความยั่งยืนระดับโลกที่มุ่งเน้นการสร้างธุรกิจให้เติบโต ควบคู่ไปกับการส่งเสริมความยั่งยืน ด้วยกลยุทธ์สำคัญด้าน อี เอส จี
ก้าวต่อไปของกลยุทธ์สรรสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนของเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอันแรกเป็นเรื่องของการทำของเดิมต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงการผ้าห่ม โครงการคืนน้ำสู่ธรรมชาติ อันที่สองคือขยายผลไปในที่ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ด้วยการได้รับคะแนนสูงสุด เก้าสิบเอ็ด คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนน ในกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องดื่มระดับโลก จากดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ ดี เจ เอส ไอ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ หก ติดต่อกัน พร้อมทั้งได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกในกลุ่มดัชนีโลก World Index และกลุ่มดัชนีตลาดเกิดใหม่ Emerging Markets Index เป็นปีที่ เจ็ด และ แปด ติดต่อกัน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา